สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการประกอบโต๊ะข้างเตียงแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนและจะมีวิธีการประกอบยังไงบ้างไปดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราแกะมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับของที่เราได้นะก็จะมีตัวขานะครับสองขานะแล้วก็ตัวโต๊ะนะครับแล้วก็ตัวค้ำกลางนะครับชุดน็อตพร้อมไขควงนะครับแล้วก็คู่มือวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เราหงายโต๊ะขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับซึ่งบนโต๊ะนะจะมีรูอยู่ทั้งหมดสี่รูนะครับซึ่งเขาเจาะมาให้แล้วนะแล้วเราก็นำขานะครับผมขึ้นมาตั้งได้เลยนะครับก็จะตั้งอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เอาน็อตมาใส่ได้เลยนะครับเขาแถมไขควงมาให้ด้วยนะครับแต่เพื่อความไวนะครับผมจะใช้ไขควงไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้ผมใช้มาแล้วหลายคลิปนะครับทำให้งานของเราเสร็จไวขึ้นด้วยนะครับอ่ะเราก็เอาขามาวางได้เลยนะครับวางให้ตรงรูนะครับแล้วก็ใช้น็อตตัวสั้นนะครับเจาะยึดลงไปนะครับมันจะมีน็อตสั้นน็อตยาวนะให้เราใช้น็อตตัวสั้นนะครับแล้วก็ขันสกรูล็อกได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยฮะอีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับก็ตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็เล็งให้ตรงรูนะแล้วก็สกรูใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ขันสกรูให้แน่นเลย โอเคเรียบร้อยครับต่อมานะครับเราก็นำแผ่นไม้ตัวนี้นะครับมาใส่ตรงข้างๆนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้น็อตสกรูตัวยาวนะครับในการล็อกนะครับซึ่งบนแผ่นไม้เขาจะเจาะรูมาให้แล้วนะครับทั้งหมดสี่รูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่สกรูประคองไว้ก่อนนะครับจะได้ติดตั้งง่ายๆนะอ่ะแล้วก็เจาะยึดเลยครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับเขาก็มียางรองขาโต๊ะให้ด้วยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับผมก็ลองตั้งขึ้นมาดูกันนะครับอ่ะแข็งแรงใช้ได้นะครับประกอบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมโต๊ะลักษณะนี้นะครับเหมาะกับการอยู่ข้างโต๊ะรับแขกนะครับหรือว่าข้างโต๊ะทำงานข้างเตียงข้างหัวนอนนะครับเราก็สามารถนำโต๊ะตัวนี้นะครับไปวางตั้งได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถวางของได้ด้วยนะครับผมเมื่อเราประกอบโต๊ะเสร็จแล้วนะครับและนำสิ่งของมาวางนะครับก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับแต่สั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองเลยนะครับ